สู่คนเอา
การนมัสการ
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
เป็นจังไดกลับมาเบิ่งเลขทูปบ่
ไอ้ แมนครับปู
เลขทูปกันนั่นแหละ จุดมือวันที่ยี่สิบมือวันศีลเนาะคืนวันพระแหละ
ขึ้นวันพระ วันศีล ครับปู
ค่ะ
สามแปดหกเนี่ย
สามแปดหก
อืม
แมน
ครับจังหวะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนี่แหละครับ ปูแต่ไม่ถามเขามาหลายว่า
อืม
อย่าลืมเด้อเลขถูกปูครับ
มันก็เลขทูปกับบังเอิญมันซ่อนซ่อนมาแบบนี้เนาะมันก็อยากลองของเก่ามันเป็นอย่างไรก็จะว่า
ครับ ครับปู
คือว่าคิดว่าอันนั้น เลขทูปก็คือจังสั้นแหละเนาะเลขอันนั้นก็ก็ให้ไปจังสั้นมันสิซื้อบ่ได้หรอกคือเลขกันคำน้วณทางก็ได้
ครับ ครับปู โอ ครับปู
ค่ะปู่
อันนี้ก็เลขทูปนี่คิดว่ามันบ่พลาดแล้วแหล้วนี่นะคิด
ครับ
ค่ะ
ว่า
นี่เนาะปูเนาะ
อ่า
ครับท่านผู้ชม
ซื้อสองคู่นี่ก็ได้นี่
ครับสามแปดแปดหกนี่บ่ปู
ไอ้ แม่นมันเคยเป็นจัง้ซี่
โอ ครับผม
หกเจ็ดเทื่อแล้วเลขทูปมันมีแต่ไล่ลงไปจังซี่นะ
อืม
อืมครับ
เลขถูก
ค่ะ
เออ
เนาะครับ
มันบ่ย้อนขึ้นจักเทื่อ
ครับผม
บ่ฝันบ่ค่ะ
อ่าปู
มันบ่ฝันนะฝันอยู่ก็ฝันแบบว่าคนตุ่มคนหุ่มคืออันชุด
คืองวด
แปดสามเมื่อกี้นี่แหละ
คืองวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
ค่ะ
ที่ว่าโยมถือไปสั่งไว้แล้ว
ครับ
อยู่แล้วได้แล้วล่ะว่าสันยืนอยู่กลางหมู่
ครับปู
ว่าสัน
โอ
คือ้เขาโยนไปสั่งให้กันแล้ว
อืมครับ
ฮับกับเรากำไว้อยู่นะคนเราอ้อมเล่าอยู่ว่าสัน
ครับ อ
ได้แล้วได้แล้วว่าสันอยู่แล้วว่าสัน
ืม ครับปู
มันเป็นอย่างนั้นเลย
อืม
ปูแล้วว่า
เลข เลขจุดธูปปู่จุดมื้อใดค่ะ
จุดมือวันที่ยี่สิบละ
วันที่ยี่สิบวันพระเนาะค่ะเนาะ
เออวันพระแปดคำ
วันพระแปดค่ำ
ครับปู
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
จุดครับจุดยังไปเศร้าไปละบ่ได้จุดยังแรงหรอกยัง
ค่ะ
ครับปู
มาเศร้ามือวันศีลนั่นล่ะ
อืม
โอ
แต่ว่าเลขจุดธูปปู่นี่
้
เข้ามาจากงวดแล้วค่ะ
พลาดงวดเดียว
พักเดียว
โอ้ยเขาเว้าพื้นเนาะมันมาแต่ศูนย์เจ็ดผู้ใด
ครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดแล้วมาศูนย์สาม
ครับปู
ศูนย์สามแล้วมาสู่สิบแปด
ครับ
พระนับเบิ่ง
สิบแปดแล้วยังมาสิบสอง
ค่ะ
ครับ
สิบสองแล้วมาศูนย์สอง
ครับปู
เออ
โอ้
ศูนย์สองแล้วข้ามงวดหนึ่งบ่ฮืออันนั้นน่ะ
ค่ะ งวด
ครับ
งวดหกหกสี่เห็นบอก
แมนแมนค่ะแมน
ครับปู
เอาออกเก้าสี่ค่ะเออ
มันออกเก้าสี่แต่มันต้องกลับหัว
ครับ
แล้วงวดมาก็สามหาหาอันนี้สะโอ้หาสามสามมันนี่ก็
เนาะหก
โอ้
ออกหาสามมันนี้สะ
ครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็มาออกสาม
เออ
เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ
แล้วก็มา นี่แปดสามเมื่อกี้นี้
แปดสามเนาะปูเนาะ
เออบาทนี้สิสามแปดเท่านั้นละบาทนี่
มาเก่า แปดเก้างวดซ้อนล่ะเด้นี่
ค่ะ
เออ
แต่จุดถูกมานี่เนาะค่ะเนาะ
แต่จุดทูปตั้งแต่ขึ้นนั้นพุ่นมาให้
อืมครับ
ครับปู
เฮ็ดประตู
เออ ขึ้นตัวนั้นเราออกแปดสาม
อ๋อ
ครับ
งวดที่สองมาออกสามแปดที่ปูอันนั้นกาคนเดียวนะ
อืม ครับ
ค่ะปู่
มาโอ้เขาเจ้าเนี่ยท่วงว่ามันสิออกอีบ่ออกเรากาวงกลมตัวเดียวสามแปดปูสี่ศูนย์ศูนย์มันก็ออกติดกันแบบนี้เลย
ครับปู
อืม ค่ะ
ปูปูเคยจุดถูกบ่
ใช่
เคยจุดถูกบ่หรือว่าเฮ็ดจุดถูกมาตลอด
จุดทูบเลย
อยู่นี่ไหมฮะ
หวยมันอยากได้หวยยังจุดดิ
แม่นบ่
เออ
ครับ
แต่ก่อนนี่บ่ทันได้มีหวยให้แม่นบ่
บ่
บัดนี้พ่อผาดพ่อเนี่ยก็จะเขามาจังมาจุดธูปจังมาเปิดแต่เพิ่นยังให้ติ
อืม เออยังจุดคอละลาก็ได้ทีแรกกัน
ค่ะ
ครับ
ตัวก่อนคอละลาก็ได้ดิ
อ๋อ เนี่ยขอละลา
คือเจ้าบวชใหม่มาแม่นี่บอกรถนี่ มานอนคืนเดียวคืนสองก็แม่นเออ
ขอละล่ะก็คือขอซื่อๆนั่นน่ะ
อ๋อขอละลาคือขอ
ค่ะ
พอและล่ะขอ
ซื่อ
จ้า
ห้องไปซื่อๆนี่ล่ะห้อง
ๆอ๋อ
ค่ะ
เพิ่นมาให้จังไดบัดนี้คะจังซั่น
จากปาก ฮะก็มาบอกจะฮีดนี่แหละ
ค่ะ โอ
บอกเป็น้ตนเป็นตัวจะฮีดนี่เด้
ป๊า ด
ครับปู
เนาะค่ะเนาะครับ
บ่ได้แปลปูคำว่า ฟันแปรฟันอย่างนั้นปูบ่แปลจักเสือ
ครับ อืม
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
คำเป็นตัวบอกเป็นตัวแล้ว
อืม
กันเป็นตัว
แม่น
ครับ
บอกเป็นตัว
เออ
อืม
แล้วก็
เออ
แต่ว่ากับฝันดีปูว่า
แม่นบ่ค่ะ
เออฟันดี
ครับโอ้ญาติโยมมาตุ่มมาโฮมคือเอาบ่ปู
เออ แม่น
ครับ
แล้วก็มันบ่ทันได้ถมนี่มันรถอยู่นำหมู่นี่เนาะ
ปูคือว่าสิว่างซอยเขาโทรมื้อใดค่ะ
ฮะว่างเสาร์เอกเสาร์โทวัน
ค่ะ แจ้ง FC เพิ่นแหน่
วันที่ยี่สิบเก้า
ครับ ยี่สิบเก้า
อืม
ค่ะ
แม่น
ครับปู
พอเดือนสิบออกมาสามคำ
โอ
โอ้ค่ะ
อืม
้ครับ
ประมาณเก้าโมงเก้านาที
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
บอกให้เพิ่น
ครับ
บอก FC FC ก็บอกญาติโยม
ค่ะ
ครับ
ก็ว่าไปสิมาหานำก็ได้ว่า
ครับผม
ก็ว่าสิมาจับสายสายสิญจนยกเสาเอกเสาโทนำก็
อ่า
ค่ะ
ครับปู
ดีคือกันนั่นล่ะ
ครับผม
อืม ครับ
เออ
วันที่ยี่สิบเก้านะ
บอกเพิ่นไว้ เออยี่สิบเก้า
เก้า
เชิญได้เลย
อยู่ใกล้เนาะครับเนาะ
ครับ
เดือนสิบออกมาสามคำ
ครับ
อืม
เป็นวันจันทร์
อ๋อนี่ท่านผู้ชม เลขทูปปูนะครับเนาะครับกับชุดที่ปูให้ไว้นะครับ เป็นชุด
แม่นล่ะ
อ่าที่ปูให้ไว้
นี่เลขคำนวณเลขนั่นอันเนี้ยแม่นอันตัวนี้อ่ะ
เลขคำนวณนะปูเนาะ
ว่าก็ไปตรงกันเนาะปูเนาะครับ
ครับ
เออ
อืม
เลขคำนวณอันนี้
ครับปู
เลขคำนวณเลขไล่วันเลขดวงดาวแต่ว่าม้อยตัวนี้ยังอยากไหลหางตัวนี้แล้ว
อ่าปู
เอาเน้นเอาเน้นเอาสองหางรู้แล้วนี่
อืม
ปูสี่เจ็ดสองสามเจ็ดสองนี่ ดังคักครับผม
เออ ดังครับมันก็ออกออกบน อันนี้กูว่ามันสิเป็นลางไหล
ไอ้ไอ้ทูบนี่ว่าปู
ถูกถูก
ครับ
ค่ะ
มันเป็นบนเมื่อกี้แล้วบนซับล่างล่างซับบนดิ
นี่ครับ ชุดคำนวณปูนี่ครับ
ออกศูนย์สองแล้วมาออกสิออกสิบสองแล้วมาออกศูนย์สองหันล่างศูนย์สองก็ได้แม่นบ่
ครับปู
ค่ะปู
สิบสองเป็นบนดิ
โอ
มั้นเป็นจังซั่น
อืม
ครับ
ครับ
เออห้าสามเป็นเลยอันนั่นเป็นล้างบาทนี่
อืม
ครับ
ครับ
ว่าแปดสามเป็นบนบาทนี่เนี่ย
อืม ครับ
อืม
กรณีมันเป็นแบบนี้
ครับ
บาทนี้กูว่ามันสิเป็นล้างนั่นแหละคิดว่าในใจ
อืม
ตัวใดปู
นะ
เน้นๆตัวใดครับ
ครับ
เฮ้ยนี่แหละสองคู่นี่แหละนี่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 
เอาปากกามา
อืม
ครับ
สีเลย
นี่สองคู่หั่นเออ
ปูเน้นให้ครับท่านผู้ชมครับ
กูมีพริกแล้วก็แล้วกันล่ะหั่นนะ
ครับ
ค่ะปู
แต่ปู
เน้นนี่เนาะปูเนาะ
ปูห้อยมักตัวนี้ซ้ำนี่นี่นี่เออ
นี่บ่
อ
เอานี่คืรับท่าน
มตัวกลับ
ตัวสามแปด
ผู้ชมครับ
นี่บ่ปู
นี่แหละเออ
ตัวเก่าเลยค่ะ
นี่ครับ
เลขอะ
เดือนสกาวเพิ่นย้ำให้ชัดๆท่านผู้ชมพี่น้อง
แต่ว่าสองคู่มันก็ทอๆกันนั่นแหละ
ครับ
เอาตอนนี้เดียวเดียว
ครับ
ทำงบน้อย
เนาะ
โดดๆ
แล้วสองตัวนี่ตัวนี้
โดดโดด
มักบ่ปูอะ
กับตัวนี้เท่านั้นแหละ
นี่ปูว่าแปดหกความที่เดือน
สามแปด
เฮ้ย
สกาว
จัดหนัก
ลอง
จันนะ
ค่ะ
ปูบอกกันไว้เนี่ย
ทุ่ม ฮะ
นี่นี่แปดหก
กันไว้นี่
เอากันคนละสีดีกว่า
กับแมน
การของสี
สีนี้มันเขียว
เออ
FC สีงง
อ่า
สอง
ครับ
สองคู่หนึ่งก็ซื้อได้เบิดอยู่หรอก
อ๋อ
อ่าครับเมื่อ
เพราะว่า
บ่กลับอีก
บ่บ่มักจังไหนได้เลขกับปู่ครูบาอาจารย์เพิ่นมากันเพิ่นก็ให้แปดสามหกเนาะ
มีแต่คู่
อืม
บ่มักจังไหนก็สิ
อืม
เออ
จัดอยู่
ค่ะ
เข้ากับเลข
แปดหกก็ตรงกับ
โอ้
เลขมันงามขนาดเลยนี่
ปูสี่ศูนย์
ครับ
เข้ากัน
เข้ากัน
แปดหกก็งามเลขฮะ
อ่า
แต่ว่างวดนี้ฟันธงเลยสามมาแน่นอนเขา
โดนละเด้อบ่ได้ออกแปดหก
สามมา
ว่า
กันเด้
แน่นอน
ก่อน
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เอา
อ้าว
ครับ
เขาว่าข่อยฝันแน่
FC ครับ
อืม
นาน
งวดก่อนก็ฝันดีงวดนี้ก็ฝันได้สาม
อืม
ครับเดือนสกาว
แต่ว่าจัก
เอาเดือนส
เพิ่นฟันสามแ
ที่สามยัง
ค่ะ
จ็คสิสามยังยังท่านได้ฟัน
3หยังติ
เดี๋ยว
จังมาติดตามในคลิป
ยังไปคุยกันมื้อแรงมื้อแรงยังไปคุยกัน
เดือนสกาว
อ่า
สามสี่สี่ก็เลย
ค่ะ
โอ้ยบ่จังไดเนาะฝันเข่าเต็มๆเนาะ
ครับ เอา
ห้าแปดสามเนาะ
อืม
ครับปู
แต่ว่าปูปูแก้วเขาเนี่ยเด็ดสุด
ค่ะ
อ่าก็ได้เริ่มลงมือ
แล้ว
แม่นแม่นเริ่มลงมือแล้ว
เนาะปูเนาะ ครับ เอาเอา
โยมเอ้ยเป็นจังไดก็อย่าถิ่มกูเด้อ
ครับเอาหอละข้างเกาลงแล้วก็ขุดหลุมแล้วเนาะปูนี่เนาะ
แม่นแม่นล่ะ
ครับกำลังสร้างกันเริ่ม
ทางเพิ่นก็ว่า
เริ่มมาทำงานแล้วครับท่านผู้ชมพี่น้อง
โทรมากับพวก FC ก็ว่าเอารถปูสิช่วยเต็มที่ดอกก็
ครับ อ่า ครับผม
คอยข้านไปนี่ล่ะคำที่หาพ่อเดือเดียวมันบ่พอดอก
ครับ อ่า
ก็มีก็ได้ลงได้ผู้ดี
ครับ
จับจุผู้ดี
อ่า นี่ครับผม ชุดคำนวณปูนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเกือบแตกสามโตว
เฮ้ยผมว่าเกี่ยวแล้ว
แตก
แตก
เต็ม
ความ
มาแล้ว
เต็มเนาะ
อ๋อที่โอ้ แตกสาม
ผู้
แตก
โตว
ถือสามโตสี่
พร้อมนะ
ครับ
บน
ห้าแปดสาม
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชม นี่ครับ
อันเฮาเขียนปล่อยเฮาไปเขียนสั่นบ่ได้เอาหลายคู่นะ
สองหาง
ครับ
ครับปู
ธรรมดาหลักร้อยของข่อยมันสิจับสิสามคู่สี่คู่
โอ้ ครับ
เอ่อให้ FC ไปมันบ่จับหลายปานนั้น
ครับผม
ค่ะปู่
อืม
แต่ติดอยู่เสาละสี่นั่นก็เขา
พัดเขามาเป็นสิบงวดเนาะสิบ
แม่ใด
แมน
งวดซ้อนถือว่า
ก็เขาสามตัวสามตัวเบิ่นแล้วแม่ใดก็ได้
เลขทูปปูเนี่ยก็ถือว่าแม่นเด้อครับพี่น้อง
ว้ายมันแม่น
เนาะ
ครับ
อยู่เด้
หายากเด้
หายาก
สำหรับคนที่จุดธูปกับเลข
ว้ายหายากเลยเนาะ
ครับ
เขาของสีเนาะเนาะ
ห้องได้เพราะปานหยังแหม่เพราะ
ค่ะ
ปานแต้มเอาเมื่อกี้นี่ก็ได้เนาะ
ครับ
คำบอกหาสามบ่ได้เฮ็ดหัวลังครั้งนี่ว่าโอ้คำบอกออกแปดสามมันว่า
ค่ะ
ครับปู
แล้วเลยว่า
อืม
เงินบ่มีเงินสองสามหมื่นหนึงเด้ก็นี่ว่า
ครับปู
อืม
คำบอก
ค่ะ
แปดสามนี่ได้ทำเหรอได้เฮ็ดแล้ว
ครับ
ค่ะปู่
ออกมาก็แปดสามได้แท้
ครับปู
อืม ครับ
ค่ะ
ซ้ำห้องเอาก็จะว่า
ครับ
บ่แม่นนั่นน่ะดิ
ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ก็คือกันนั่นแหล้วเนี่ยรอบ่แม่กูโบ้เลยนี่นะ
ครับ
สอง
นี่ครับ
สองคู่นี่
อ่ะแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม
อืม
ครับ
เอา
บัญชีนะคะ
เลขที่บัญชี
เดียว
ครับ
นั่นล่ะ
งวดนี้ห้องใส่เด้อปูว่าเป็นบ่ก่อเอียงก่อ
โอ้ย
ห้องบอก
ไว้งวดเมื่อกี้หันห้องใส่สุนี้ก็คือกัน
ค่ะ สิห้องใส่เล่นบ่งวดนี้
ลงแล้วก็สุนี้ก็บอกว่าเอาได้เอาออกนี่ได้เอาออก
ครับ
สามแปดกับแปดหกนี่ได้ว่าสองตัวนี่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ว่า
สามแปดแปดหกนะปูเนาะ
แม่นแล้ว
เอา
สามหกกันไว้นำท่านผู้ชม
ที่แม่เบาเท่า
ก็
ครับ
ค่ะ
ต้องถูกแล้วละเพิ่นต้องให้แล้วละเพิ่นจะสร้าง
ค่ะ
ครับปู
จะสา
ค่ะ
ครับ
ก็ยังให้มันน่ะถูกเดี๋ยวจะให้ FC ถูกให้สุขให้มาแหน่ขอก็ได้เนาะเพราะเพิ่นมีประจบปัจจัยส่งมาช่วยสร้างคนละบาทสองบาทก็ได้ก็ขอตามนี่แหละตามอากาศไปนี่แหละเฮ็ด
ครับปู ครับ ครับปู
สา
เฮ็ดจริงทำจริงเนาะเฮา
สาธุครับปู
ธุนะคะเนาะ
ก็ได้เนาะบ่แม่น
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดก็ร่วมมือรวดนะเขาว่านี่ก็ได้ก็ผู้ดีจับจูหั่นล่ะ
สาธุค่ะ
อืมเนาะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
กำลังเฮ็ดอยู่เนาะครับ
เออผู้ดีเว้าคือเว้าผู้ดีได้เงินสองแสนลุง สั่น
ศูนย์เพื่อ FC เพิ่นขอเพิ่นอยากจะโทรมาคุย
แม่
เอาครับ
เพื่อเพิ่นอยากจะ
แม่
แคปหน้าจอเนาะครับ
เออ
คุยกับปูโดยตรง
เออเออเอาเลย
แนวทางเนาะครับ ของปู่กู่แก้วเนาะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง
เก้าแปด
กันยาหกห้าครับ มาตามเลขถูกเนาะครับ
เฮาได้ลงจังซี่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ดีใจนำมันละ
ปูย่ำปูเน้นไปที่เนาะครับ เน้นสามแปดนาะครับล่อง
ผู้ที่ ครับ อยากช่วยก็ได้แม่นบ่ครับเฮาเฮ็ดแท้
หกแปดนะครับ แต่ว่าเลขถูกมันก็ไปตรงกับ
บ่แม่นเฮามาจังอยู่
เลขคำนวณของปูเนาะครับกับพิจารณาเนาะครับถ้า
ได้พอลงแล้วลงโลด ครับผู้นะ
มันตรงกับเลขคำนวณปูว่ามาแท้ๆปูว่าเนาะครับเนาะอืมคลิปนี้ขวัญฟ้า
เอาไว้
สวัสดีครับกันนี้เนาะครับหอระฆังก็ได้ม่างลงแล้วครับ นี่กำลังทำพิทำการขุดหลุมเนาะครับ วันที่ยิบเก้าเนาะครับเอ่อสิงหาคมเนาะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเพิ่นสิลงเสาเอกเนาะครับ ปูถ้าผู้ใดอยู่ไกลเนาะครับก็เชิญได้เนาะครับ มาลงเสาเอกน้กันนะครับ ปูวานะครับกะผู้ใดที่มีจิตศรัทธาเนาะครับร่วมทำบุญกับปูเนาะครับกะเชิญได้นะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขวัญฟ้ากะฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนนะครับลำลำรวยๆนะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับ เด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันหอระฆังเก่าเนาะครับเนาะ。